เจ้าสบายดี มื้อนี้ก็มีความรู้สึกหลาย ได้รับของฝากจากอุบลราชธานีจากน้องสะใภ้คนงาม มาเบิ่งกันเลยว่ามีหยังแหน่ตามข้าพเจ้ามาเลย นี่ของขวัญเรามาไม่ใช่ของขวัญของประคังชีวิต อ่าฝากมาจากอุบลราชธานี มาเปิดเบิ่งทางในมันสิมีหยังแหน่ตามข้าพเจ้ามาเลย อู้พี่น้องทางอุบลเพิ่นย่านตายนะเพิ่นอู้จักมีอีหยังนี่มีของฝากหลายอย่างอู้มีปลาย่างพร้อมอุ้ยตายแล้วปลาย่างปลาย่างปลาแห้งปลาแห้งอู้เก็บได้กินเป็นเดือนอู้อู้อู้มีอีหยังอีกมาเบิ่งตามต่อไปเลย
แมงกินูน ปลาแห้งปลาแห้ง แมงกินูนด้วย แมงกินูนด้วย
อืมแล้วก็ไปตัดต่อ ฮู้มีฮอดหน่อไม้กินได้เป็นเดือนเดือนเลยอย่างแน่นอน ขอขอบมุขขอบใจน้องสะใภ้หลายๆ จากอุบลราชธานี จากเดชอุดมบ้านเม็กใหญ่พุ่นละ และแล้วของกินก็มีตั้งมากมายบ่ว่าจะเป็น หมากแงว หมากม่วง หมากไฟอู้มีแต่แนวแซ่บๆทั้งนั้นเลย แล้วก็อันนั้นก็ต้องเป็นหมากถั่วดินอุ้ยพี่น้องเคยกินบ่หมากถั่วดินจากอุบลราชธานีใด ท่านผู้ชมเคยกินบ่อันนี้บ้านข้อยอยู่อ่าประเทศลาวเขาจะเอิ้นว่าผักน้ำแต่ว่าไทยก็น่าจะเอิ้นผักน้ำคือกันนั่นละแกงใส่หน่อไม้หรือว่าแกงใส่อ่า แมงจีนายเนี่ยโอ้แซ่บขนาดเลยบ่ให้เว้าเลยเรื่องความแซ่บของมันอีอีอันนี้ แม่นอีหยังเนาะนี่กินเป็นบ่เนาะเอ้ย มันก็เหม็นๆเว้ยเอาใหม่ก่อน กินแปลกๆเบิ่งเปิดเบิ่งก่อนทางในสงสัยสิเป็นน้ำหอมอย่างแน่นอนน้ำหอมบ่ อืมบ่เคยกิน โอ้โห เปิดออกมาแล้วน้ำหอมอืมอะไรจะหอมขนาดนี้ แจ่วปลาร้าบองหรือว่าแจ่วซับนั่นเองกินกับมะเขือเปราะแซ่บอย่างแน่นอนท่านผู้ชมขอความมุขเข้าใจจากน้องสะใภ้จากอุบลราชธานีบ้านเม็กใหญ่พุ่นเด้อขอความมุขเข้าใจหลายๆกินได้ฮอดสองเดือนพุ่นแหละขอความมุขเข้าใจหลายๆมีมะม่วงพร้อมมีแต่ของโปรดของมักของข่อยทั้งนั้นเลย น้องสะใภ้แบบนี้ผู้ใดบ่ฮักก็บ้าตายแล้วเนาะถือว่าโง่ที่สุดผู้ใดบ่ฮักน้องสะใภ้คนนี้จากนางสาวบัวพาธานีราชจากอุจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเดชอุดมบ้านเม็กใหญ่เนาะขอขอบมุขขอบใจหลายๆขอบใจขอบใจขอบใจ โดยขอขอบใจหลายๆหลังจากแกะไปแล้วหนึ่งกล่องใหญ่ตอนนี้เรายังมีอีกหนึ่งกล่องแต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าทางในมีอีหยังกันแน่มีกล่องนี้ กล่องนี้ มีอีหยังบ่หรือว่าสิเป็นเงินหรือเป็นทองแต่ว่าสั่นเบิ่งก่อนมันสั่นบ่ติ่งหั้นนะแต่ว่าข้าพเจ้าก็จะลองเปิดเบิ่งทางในว่าสิเป็นแนวใดแน่ โดยสบายดี มื้อนี้ข้าพเจ้าจะมาล้มโอ้ลมบอกว่าเรื่องวิธีเฮ็ดปลาแห้งปลาย่างจากจังหวัดอุบลราชธานีของน้องสะใภ้ฝากมา มาเล่าให้เขาเจ้าฟังว่า น้องสะใภ้เจ้าน่ะว่าสิเฮ็ดเป็นบ่โอ้ยข้อยขอบอกว่าน้องสะใภ้ข้อยนี่เก่งเมิดซุอย่างบ่ว่าจะเป็นการเว้าบ่ว่าจะเป็นการว่าบ่ว่าจะเป็นเป็นการด่าแต่ที่แน่ๆแน่นอนนั้นเฮ็ดปลาย่างแซ่บขนาดเลย นี่เลยท่านผู้ชมตามพระพระเจ้ามาอู้โอ้โหกินฮอดเป็นเดือนๆเลย กินฮอดเป็นเดือนๆเลย กินผู้เดียวนี่โอ้โหกินผู้เดียว หลังจากเฮาชมเสร็จไปแล้วเฮามาเบิ่งรีอ่าวิดีโอกันอีกเทื่อหนึ่งว่ามีหยังแหน่ หนึ่ง แมงจีนูน สอง ปลาแห้งตัวเล็กๆ สาม หน่อไม้ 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 สี่ มะไฟ ไม่ใช่มะเฟืองนะครับ มะไฟครับ ฟังดีๆครับ มะไฟ หมากไฟนั่นเอง บ้านข้อยเอิ้นว่าหมากไฟ สามไปแล้วคือผักกูดหรือว่าผักหนาม เห็นบ่ผักกูดผักหนามอันที่สี่ อันที่ห้านี่เลย ถั่วลิสงครับผม ถั่วลิสงขอขอบคุณขอบใจหลายๆ สรุปแล้วผมจำไม่ได้ว่ามีอะไรมั่งอ่ะ มันเยอะแยะมากมายไปเลย เอาเป็นว่าผมขอขอบคุณมากนะครับ เพื่อนๆที่กำลังติดตามชมทางช่อง YouTube ของบินอ่อนจันทร์ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมก่อนที่จะไปอย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามทางใต้กระดิ่งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากขอบใจหลายๆ สบายดี